อ่ะ
เอานี่จ้ะไอ้ฮะ
อยู่บ้านบ่ครับ
อยู่จ้าอยู่จ้า
อ่ามาส่งของครับผม
อ๋อจ้าจ้า เป็นอย่างน้อ
นางสาว อุดรบ่นี่
จ้าแม่นจ้า
เส้นเส้นรับก่อนครับ
อ๋อเสเส
เส้นรับก่อน
ส่งส่งอีหยังจ้าสั่งอีหยังมา
ส่ง เดี๋ยวเด้อ กล้องนี่แหละ
อ๋อจ้า
โอ้ยมันหลายเงื่อนดินี่
จ้าจ้า
เออ
อันตัวตัวนี้ป่ะจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออตัวนั้นแหละครับผมตัวเดี๋ยวนะ อืม
เอาตัวไหนจ้าของหนูตัวไหนจ้า
ฮะ
อันตัวตัวไหนของหนูค่ะไอ้
ตัวนั้นแหละครับตัวนั้นแหละ
อ๋อตัวนี้บอก
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเพิ่น
อ๋อ อ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้า
อ่าเส้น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 ตัวนี้นะ
เส้นเส้นเส้นตัวนี้นะบ่จ้า
แมนแมนแมน เออโอเคครับ
โอ้จ้าจ้า
ในนี่มันเพิ่นเพิ่นแต่เพิ่นจ้าหน้าซองมาอยู่ครับ
จ้าน่ะซ่องมาอีก
ไอ้ นี่ครับเพิ่นบอกว่า
นี่พ่อ
ฝากหอมแก้มแน่ว่าซั่น
ฮะ
ฝากหอมแก้ม
อันอันผู้ใดฝากมาจ่าย
ก็เจ้าของนี่แหล้วครับผม นายสมปอง
สมปอง
อ่า
อ๋อไอไอสมปอง
เออ
ฝากหอมแก้ม
แม่นะครับเดี๋ยวผมหอมหอมเด้อ
เออ
แม่นอ่ะเส้นรับครับ
เออ
หอมแล้ว
หอมแล้ว
ครับ
เพิ่นเพิ่นฝากอีหลีบ่จ้าไอ
ฝากอีหลีครับฝากอีหลี
หรือหรือหรือว่าเจ้าตีตางเอาหรือเปล่า
บอครับบอ
จ้าไอ
มีหยังให้ฝากเราบ่ล่ะครับ
อ๋อหนูฝากอยู่ค่ะไอ
อ่าฝากยังไง
อันนี้คิดค่าจะไหนจ้ะนี่
ฮะ
คิดค่าฝากจ้าบาทจ้ะ
เออ
อันอันค่าหนูฝากจ้ะเดี๋ยวหนูเส้นฝากก่อน
ฝากยังครับ
หนูฝากถีบแล้วนี่จ้ะไอ้ฮะ
อิหยัง
มาหอมแก้มกูไอ้หยังฮะ
เอาเพิ่นฝากอีหลีเนาะ
ผู้ใดฝากนี่ประเทศไหนที่ว่าฝากหอมแก้มกันท่านฮะ
ก็สั่น เอามา
เอาหยัง
เอากะตีกลับเด้บ่เอาเว้นบ่
ตีกลับ
กะตีกลับตัว เขาจะบ่รับฝากนั่น
ตี ตีกลับอีกบ่
เออ
เอาเอาสันมาสันน่ะ
เออ
อือ
แค่นั้นล่ะบ่ตีกลับเนาะเส้นแล้ว
คอยตีกลับแล้ว
เออแค่นั้นล่ะก็แล้ว
มันมีอยู่บอกฝากหอมแก้มพร้อม เฮ้ย